กราบสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ ฮานอยนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ในชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นสอง และก็สามนะครับ ตัวเจาะก็จะมีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนะครับ สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะมีศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็สอง เจ็ดนะครับ เอาละครับเรามาดูผลของวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับในวันที่ยี่สิบสามก็จะเด่นเจ็ดกับแปดนะครับ ผมเน้นเมื่อวานเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับแปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับมาเข้าตัวนี้นะครับเจ็ดเก้านะครับมาเข้าตัวรองนะครับ <coughs> มาออกเก้าเจ็ดของเฉพาะกิจอ่าขอไปครับมาออกมาออกพิเศษนะครับ เข้าอยู่นะครับ ส่วนใน ในชุดที่สองที่จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับเมื่อวานผมเน้นเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับเก้าสาม เก้าห้า เก้าหกนะครับก็ เจ็ดหกตัวนี้ตัวนี้เน้นนะครับก็มาเข้าพิเศษนะครับเก้าหกเจ็ดนะครับ และอีกหนึ่งตัวก็จะมาเข้า ปกตินะครับเจ็ดสามนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับ <coughs> ก็ยังไงก็มารอลุ้นกันวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ มาแล้วครับก็ช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ผมก็จะเน้นตัวเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นสอง สามนะครับตัวเด่นนะครับ สอง หก สอง เจ็ดนะครับ สามก็จะเป็นสาม สามนะครับสาม หกแล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเน้น <coughs> ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ สอง สี่นะครับ สอง หกแล้วก็สอง เจ็ดนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้ผม <coughs> ก็ยังคิดว่าเจ็ดน่าจะมาอยู่นะครับเจ็ดนี่น่าจะมานะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าใครที่ชอบเจ็ดนี่ก็น่าจะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ก็ วันนี้ก็มารอดูกันนะครับว่าเจ็ดจะมาหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าเจ็ดพรุ่งนี้น่าจะมานะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ